สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 29 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 ครับ ผมเจ้าชายชี้ชัดครับ อยากจะฝากถึงสื่อมวลชน คนทั่วไปด้วยนะครับ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ คือวันที่ 28 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงนะฮะหรือ 13:27 น.สำหรับบ้านตรงนี้วงเวียนใหญ่นี้นะครับ ผมเอกชนะชุติยนนท์ครับนั่งอยู่นะฮะ แล้วก็เห็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาก็เลยวิ่งออกไปอยู่ข้างนอก หลังจากนั้นต่อมาก็เป็นข่าวใหญ่โตฮะ ตึกสตงที่มีการอนุมัติตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2563 จนมาเซ็นสัญญาต่ออีกครั้งวันที่ 14 มกราคมปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ทีนี้ทำไงครับ จนมาถึงวันนี้นะฮะเป็นการร่วมทุนกับจีน เราไม่บอกว่าใครบริษัทไหนบ้าง รับทราบกันอยู่แล้ว ตึกสตงนี้นะครับ ใช้งบประมาณ 2,136 ล้านบาท นะฮะ และก็เป็นตึกที่ใช้เนื้อที่ 11 กิโล 11 ไร่ ขอโทษครับไม่ใช่ 11 กิโล ใช้เนื้อที่ 11 ไร่ ความสูงก็คือ 30 ชั้น แต่เมื่อวานหลังจากตึกถล่มลงมาแล้ว มีคนงานบางคนบอกว่ากำลังเทปูนอยู่ชั้น 33 อันนี้ก็ค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งครับ หลักใหญ่ใจความที่เจ้าชายกำลังจะพูดถึงตอนนี้ก็คือว่า อย่าหาแสงกันครับ บนซากปรักหักพัง อย่าออกมาหาแสงบนซากความสูญเสียของชีวิตคน อย่าออกมาหาแสงบนซาก ความโศกเศร้า ของคนที่มีส่วนร่วมในการสูญเสียครั้งนี้ครับ ฟังนะ บางคนก็ออกมาหาแสงในเหตุการณ์นี้ ว่าการเตือนภัยไม่ดีนู่นนี่นั่น ขอโทษนะครับ ถ้าไม่มีแผ่นดินไหววันนี้นะครับ เราจะไม่รู้เลย ว่าตึกที่สร้างด้วยงบประมาณ 2,000 กว่าล้านบาทนี่นะครับ ในยุคคสช.สมัยนั้น คุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีครับ รวมไปถึงพรรคภูมิใจไทย ที่ร่วมกับรัฐบาลชุดนั้นด้วยครับ หลายคนครับ ท่านผู้ชมตั้งสติให้ดีๆครับ บางคนออกมางับออกมาหาแสง เพื่อที่จะไปลงสมัครเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพในปีหน้าที่จะมาถึงนี้ อย่าหาทำครับ อย่าหาทำสถานีโทรทัศน์บางช่องครับ ผมก็เป็นสื่อครับ อย่าทำเลยครับ หนึ่ง ออกมานั่ง วิจารณ์เพื่อแซะเพื่อสร้างความ ร้าวฉานครับ ออกมาหาแสงกันทำไมครับ ออกมาหาแสงกันทำไมครับ พูดถึงแต่รัฐบาลแพทองธาร ทำไมไม่อธิบายหลักใหญ่ใจความเขาครับร่วมทุนจีนกับใครเป็นยังไงตั้งมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา แต่มาถล่มตอนนี้บอกเป็นนายกกาลกินีนู่นนี่นั่นหมอดงหมอดูครับ ท่านผู้ชมครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตั้งสติกันครับอย่าไปเชื่อหมอดูพวกเร็วๆพวกนี้ครับ ไอ้หน้าตัวเมียทั้งนั้นแหละครับที่ออกมา คิดวิเคราะห์ตอนนี้ครับ หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วมึงมาทาย อีหมอดูตัวเมียบางคนครับ มึงแน่จริงมึงชี้ชัดดิว่าเหตุการณ์จะเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนไหน ที่ไหนอย่างไร มึงดูชีวิตมึงด้วย มึงดูที่ชีวิตมึงด้วยมึงดูดวงของชีวิตมึงด้วยไอ้หมอดูเฮงซวยนั้นด้วยครับดวงกาลากินอกกินีมึงดูดวงมึงฮะ ดวงมึงกาลากินีไหม คนที่คิดจะออกมาเล่นการเมืองโดยมา กระโดดฮุบซากปรักหักพังเนี่ยฮะตึกสตงนี่นะครับ บนความสูญเสียของคนงานครับบนความ สูญเสียของทรัพย์สินนี่ครับ อย่าสนับสนุนเป็นอันขาดครับทีวีทุกช่องด้วยครับที่มันเกาะติดอยู่ตอนนี้ฮะ เข้าไปครับไปหาแสงกันทั้งนั้น เจ้าหน้าที่เขาทำงานเกะกะไปหมดส่งเสียงดังเจียวจ้าว ไปเซลฟงเซลฟี่ action ผมก็ไปแต่ผมดูแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ผมเป็นแค่สื่อ ผมไม่ได้ช่วยอะไรครับเราเอาความจริงออกมานั่งพูดนะ พวกหาแสงทั้งหลายอย่าให้การสนับสนุนครับ ด็อกเตอร์ด็อกแตดอะไรพวกนี้ผมไม่ได้สนหรอกครับ ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์พวกนี้นะฮะ มึงเป็นใครกูไม่รู้มึงจะเล่นการเมือง จะลงสมัคร ผู้ว่ากรุงเทพแต่มึงมาหาแสงกับบนซากปรักหักพังเนี่ย พรรคการเมืองพวกนี้มีจรรยาบรรณไหมสื่อมวลชนพวกนี้มึงนะครับ ไปถามลางสังหรณ์นู่นนี่นั่นก่อนจะเกิดเหตุเป็นอะไรไม่ไง เลอะเทอะ